ไล่หัวป่ะไล่มา อ้าวมึงจะเอาปืนอะไรไปไล่หัวโอ้ซองพก เฮ้ยเอาว่ะ ซองพกว่ะคงควยเฮ้ย หัวเลย เนี่ยอะไรวะเนี่ย กูหน่อยพวกเราเอ้ยไอ้ลิงโชว์หน่อยดิเรานะมันของจริงว่ะเฮ้ย พี่สิบจตุรเทพมีคุยบ้างก็ ไม่ใช่10จตุรเทพแล้วตัวนี้10ขี้ <laughs> เฮ้ย
Kill.
มาของจริงเว้ย เอาแล้วน้องหัวคิดตินาว คิดตินาวฮะเฮ้ยอย่าให้เอ้ามาโทอย่าให้บอกว่ายังไม่ขาดคำอย่าให้เสียชื่อ สวยอุ้ยโมยุทธเก็บไป2แต้มแล้วหรอเกินไปเปล่าเป็นใครเนี่ยมามืดหรอ ระวังนะมามืดอะระวังหน้ามืดนะครับน้องมันยิงกับใครอยู่เนี่ยน้องเขายิงกับใครเอ่ย ยิงกับใครอยู่เนี่ย เฮ้ย
Kill.
มามืด จบไปกูเนี่ย จบไป สวย บัญชีเกียนแบน2ตาไหมพี่ฟู น่าจะไม่ถึง2ตา เราโกรธแค้นอะไรขนาดนั้น ยิงไป จับพุ่นไปฮะเอาอุ้ยแตก น้องดาร์ฟเทอร์โบ เอา โดนยิง เรียบร้อยฮะ จบเกมฮะ